มาจ้า เริ่มทำในส่วนของปลากรายก่อนนะคะ นำเกลือมาผสมกับน้ำเปล่า คนให้เกลือละลาย ใส่พริกไทย กระเทียม รากผักชี ตำให้ละเอียด เมื่อตำสามเกลอละเอียดดีแล้ว นำปลากรายขูดลงไปตำให้เหนียวและมีกลิ่นหอม ตำไปเรื่อยๆและเติมน้ำเกลือลงไปในเนื้อปลา จะช่วยให้ปลาเหนียวเร็วขึ้น เนื้อปลากรายเหนียวแล้วตักใส่ถุงไว้ ง่ายและสะดวกต่อการทำเป็นชิ้น วัตถุดิบจะประกอบด้วยหลายอย่าง แต่ขั้นตอนการทำไม่เยอะเลยจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย นำพริกแกงที่เตรียมไว้ลงมาผัดกับน้ำเปล่าค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้มีกลิ่นหอม ในส่วนของพริกแกงจะมีพริกแกงป่าหนึ่งขีด พริกแกงเผ็ดหนึ่งขีด และกะปิอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตร คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำแกงจะเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วเบาไฟ ตัดส่วนของเนื้อปลาออกจากถุงเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ ปล่อยเนื้อปลาไว้สักพักแล้วค่อยคนค่ะ เร่งไฟแรงขึ้น รอจนน้ำแกงเดือด ใส่ผักที่สุกยากก่อนค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไป ตามด้วยมะเขือพวง และหน่อไม้ต้ม ใส่ผักส่วนที่เหลือค่ะ ข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว คนผักทั้งหมดให้เข้ากับน้ำแกง และปิดฝาไว้ ปิดฝาจะช่วยให้มะเขือไม่ดำค่ะ ปิดฝาไว้ประมาณสามนาทีค่ะ น้ำแกงเริ่มแห้ง เติมน้ำเปล่าไปอีกครึ่งลิตรค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยกระชายหั่นเป็นเส้นๆ และพริกไทยอ่อนหั่นเป็นท่อนๆ เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างสุกและเข้ากันดี ชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบได้เลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบเป็นเส้น พริกเม็ดใหญ่หั่นเฉียง ตบท้ายด้วยใบกะเพราเสร็จแล้วจ้า มีความเผ็ดร้อนแรงของสมุนไพรไทยเต็มๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ